ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นสัพพัญญูตรัสรู้ชอบได้พระองค์เองพระอรหันตเสียนกล่าว ขอกราบคารวะขอโอกาสพระเดชพระคุณพระราชสิทธาจารย์ ผู้เป็นครูบาอาจารย์เป็นประมุขประธานสงฆ์ในวัดนาหลวงแห่งนี้ พร้อมทั้ง พระ ท่านเจ้าคุณเจ้าอาวาส ผู้ เป็นครูบาอาจารย์ พระองค์ที่สามก็คือพระครูปัญญาสุตตาภรณ์ผู้เป็นรองเจ้าวาด พร้อมทั้งพระมหาเถระครูบาอาจารย์ทุกรูปด้วยความเคารพ ก็เจริญธรรมเจริญพรไปยังญาติโยมทุกคนที่นั่งอยู่เฉพาะธรรมสภา ก็เอามือวางบดีตาของตนเอง ฟังธรรมน่ะมันดี แต่ฟังแล้วเข้าใจน่ะมันมีจักคนไหมน่ะ ฟังแล้วรู้เรื่องมันมีจักคนไหมน่ะ ฟังแล้วเข้าใจมันมีจักคนไหมน่ะ ฟังแล้วปลงแล้วปล่อยมันมีจักคนไหมน่ะ มันจึงมีน้อย มันมีไม่เยอะดอกคนฟังแล้วรู้ คนฟังที่ละแล้วปล่อยแล้ววางมันไม่ค่อยมี คนในบ้านในเมืองมันมีเยอะแยะ นักปฏิบัติธรรมก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ แต่จะหาประโยชน์ ความเห็นความแจ่มแจ้งในจิตในใจไม่ค่อยเจอดอก เราเป็นผู้นั่งใกล้พระรัตนตรัย อุบาสกอุบาสิกาภิกษุภิกษุณีเนี่ย ทำไงพวกเราจะรักษามูลของพระพุทธองค์ไว้ ทำไมเราจะรักษาในสิ่งที่พระองค์รักษาเอาไว้มันไม่ใช่หนังสือ มันจะต้องรักษาความเป็นพระขีณาสพ สิบประการเอาไว้ ถ้ามันไม่มีพระขีณาสพแล้วศาสนามันจะไปยังไง มันมีแต่ขี้ไคลนะ มันมีแต่ขี้คร้าน มันมีแต่ขี้เกียจ ขี้หลง ขี้โลภ ขี้โกรธ ขี้หลง แล้วมันจะเอาพระขีณาสพมาจากไหน แล้วมันจะหาจากตรงไหนน่ะ ฟังแล้วมันแจ้ง ฟังแล้วมันใส มันเห็นไหมน่ะ เห็นแต่ฟังแล้วก็มืด ฟังแล้วก็บอด ทำแทบเป็นแทบตายไม่ได้อะไร แต่ได้ตัวกับตน แต่แต่ความสำคัญ แต่แต่ความถือตัว ถือตน จะปฏิบัติไปเพื่ออะไร ถ้ามันมีตัวมีตนขนาดนั้น จะทำไปทำให้ความดีน่ะ จะสร้างไปทำให้บารมีน่ะ ถ้าทำแล้วมันโง่อย่างนี้ ฟังกันหูจนทะลุหมดแล้วนะ แล้วจะมีหูไว้ทำไมนะ ไม่เคยเห็นความเห็นใจกลุ่มมันจะเป็นพระอรหันต์ใดนะ มันไม่ใช่ของง่าย เมื่อท่านถึงประโยชน์แล้วท่านก็ยังมาพูดให้ฟัง จิตของท่านมันจบแล้ว ก็เหลือแต่ทำแต่เพื่อพวกเรานะ ทำไมเราไม่สงสารพระแก่ๆมั่ง ทำงานเช้าเที่ยงเย็น เคยพัก เคยมีเวลาเป็นของตัวเองบ้างไหมนะ มีแต่ให้ลูก ลูกเคยสำนึกพระคุณจริงๆบ้างไหมนะ มีแต่เนรคุณนะ มีแต่อกตัญญูนะ ชวนทะเลาะก่อวิวาท แล้วมันจะมีพระขีณาสพเกิดขึ้นในวัดนาหลวงได้ยังไง หรือโยมจะเถียง มีใครขุดหัวบ้างไหมนะ ขุดหัวเผือกหัวมันยังได้มานะ เคยขุดหัวตัวเองบ้างไหมนะ หัวใจนะ จะหาว่าพูดแรงไปอีกวะ พูดเบาๆมันไม่รู้เรื่องดอก มันเก่งกว่าพระนะ มันรู้กว่าพระนะ มันฉลาดกว่าพระ สุดท้ายก็เป็นแพะ เอาไปบูชายันหมดอ่ะ นั่นพระขีณาสพจะเกิดขึ้น มันมีหลายรูปหลายแบบ เพราะพระอรหันต์มันเกิดขึ้นต้องสิบอย่าง ไม่เหมือนกับจักองค์ดอก ร้อยองค์ก็ร้อยอย่าง บรรลุยังไงก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นพระขีณาสพในระยะไหนระดับไหนก็แล้วแต่ จะบรรลุด้วยอาการวิปัสสนาก็แล้วแต่ จะบรรลุด้วยสมถะก็แล้วแต่ พระปัญญาวิมุตติเนี่ย เป็นพระอรหันต์ที่บรรลุด้วยปัญญาแต่ยังทำปัญญายังไม่แจ่มแจ้ง วิมุตติน่ะแจ้งอยู่ แต่ปัญญายังยังไม่ชัด ส่วนพระอรหันต์แบบที่สองนั่นมันเป็นพระอุปะ อุปโตภาควิมุตตินั่นเป็นอรหันต์ที่พ้นด้วยปัญญาและทางจิต คำว่าจิตตัวนี้นะ มันทำยากโยม มันไม่ได้ง่ายดอกกว่าจะได้เป็นพระ ขีณาสพทั้งสิบประการนั่น เป็นหนทางของพระอริยะเป็นหนทางของพระอรหันต์ ที่หมดไปจากอาสวะ แล้วก็พระอรหันต์แบบที่สามนะ เป็นพระเต วิชะ วิชะนะหมายถึงว่าเป็นพระอรหันต์ที่มีวิชาสาม ไม่ว่าจะเป็นอดีตก็ดีจตุจิก็ดีปะปฏิวัติก็ดี และเป็นอาอาสวะกิเลส แต่ละอย่างมันไม่ง่ายเลยเอาชีวิตแลกเอาเอาชีวิตเป็นเดิมพันนะโยมแต่ละอย่าง มันไม่ได้ง่ายเหมือนนั่งฝัง มันไม่ได้ง่ายเหมือนนั่งคิด มันไม่ได้ง่ายเหมือนนั่งหายใจกับกินข้าวกับเข้าห้องน้ำกับนอนกับกินกับเที่ยวกับเตะเตร่ มันง่าย แต่จะมาทำพระอรหันต์ให้มันเกิดขึ้นมันยากแท้ๆยิ่งในยุคปัจจุบันนี่คนเขามันเยอะ มาดูพระอรหันต์แบบที่สี่ พระชรพิญญายะนี่อภิญญาหก พระที่บรรลุด้วยอภิญญาอภิญญาห้าอภิญญาหก เมื่อท่านบรรลุแล้วท่านจะได้อะไรท่านก็จะมีอภิญญาหกคือทิปโสก็ดีทิปจัสสุก็ดีเจโตปริยญาณก็ดีปุเพนิวาสานุสัตติญาณก็ดี จตุปฏิยญาณก็ดีและอาสวะขยญาณคืออภิญญาหก มันไม่ได้ง่ายโยมพูดเนี่ยมันง่าย ทำเลือดตากระเด็น ขี้เป็นเลือดอ้วกเป็นเลือดเลือดออกตาออกจมูก ชีวิตแทบจะหายจะขวมไปถามพระเดชพระคุณท่าน สติธรรมพิธาสี่ ทำมาทุกอย่าง กูจะได้มาสอนโยมน่ะ กูจะได้มาบอกโยมน่ะมันยากแค่ไหนโยมทำไมไม่เห็นคุณค่าเห็นมันเป็นของเล่นวะ ถ้าหมดท่านมันจะเหลืออะไร พวกเราก็ได้แต่นั่งร้องไห้ในตอนที่มีชีวิตอยู่ตอนที่ท่านทำหน้าที่ทำไมไม่ทำความเข้าใจ ผลักดันตัวเองให้เป็นพระอริยบุคคลหรือเป็นพระอรหันต์เป็นชายเป็นหญิงมันเป็นได้หมดเนี่ย ถ้ามันทำจริงวะ อันนี้ก็ไม่ได้ทำเล่นๆกันน่ะ ทำเอาแล้ว มาวัดจนทางเป็นหล่องหมดแล้วนะ ใจมันทำไมต่ำตมจังวะ มันสะอาดตรงไหนนะ พูดแล้วก็จะหาว่าตำหนิ ดูถูกเหยียดย่ำเหยียดหยามไม่ใช่ กระชากวิญญาณเอาตัวเองออกมาดูสิว่า มันสะอาดไหมนะวิญญาณนะ ไม่ต้องพูดถึงรูปหรอก พูดถึงนามนะ ที่มันละเอียดกว่ารูปนะ ดูรูปมันดูไม่ยากดอกไอ้ดูน้ำนะมันดูยากดูความรู้สึกดูอารมณ์นะมันดูยากดูสภาวะมันดูยาก จะผ่านไม่ผ่านจะพ้นไม่พ้น จะเว้นไม่เว้นจะละไม่ละจะปล่อยจะปล่อยไม่จะวางไม่วาง มันไม่ได้ง่ายอย่างที่โยมมานั่งคุยกัน นั่งคุยกันมีแต่พระอรหันต์คุยกัน นั่งคุยกันก็มีแต่ผู้รู้คุยกันน่ะรู้อะไร รู้ตัวรู้ตนอย่างท่านพูดไปสามพระองค์แรกน่ะรู้ตัวรู้ตนไหมน่ะ เห็นตนไหมน่ะค้นตนเจอไหมน่ะ ทุกคนมีสิทธิ์เป็นพระขีณาสพทั้งสิบประการ แล้วเรามาดูพระที่ องค์พระอรหันต์องค์ที่สี่พระปฏิสัม พิทปตะเนี่ย พระ ที่ระอรหันต์ระดับที่สี่นี่ท่านจะมี พระสัมพิทาสี่ที่บรรลุครบสมบูรณ์หาน้อย โดยพระเดชพระคุณท่านพระราชสิทธัตถะท่านครบ ครบเครื่องแล้วในยุคนี้ แล้วเราทุกคนลูกศิษย์ลูกหาจะไปหาที่ไหนอีกนะ มีของดีอยู่ไกลๆมีธรรมะดีๆอยู่ไกลหู มีบุคคลให้ถามให้สนทนาให้ปุจฉาถามไถ่ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นทุกอย่างให้โยมหมดแล้วนะ ยังไม่พออีกหรือนะ หรือโยมนั่งตรงนี้จะเถียงพระ ท่านเป็นทุกอย่างให้หมดแล้ว แล้วเราทุกคนนั่งตรงนี้เป็นทุกอย่างให้ท่านหรือยัง หรือมีแต่พูด หรือมีแต่คิด จะไม่เสียใจเหรอ จะรอเวลาอะไรแปดสิบเก้าแล้ว มันไม่หนุ่มแล้วนะ ไอ้เราอยู่ไกลนะ นึกถึงทุกเวลานะ ไอ้อยู่ใกล้ๆทำอะไรกันอยู่ งานก็เข้าใจ เราไม่เห็นเห็นอกเห็นใจองค์ที่อยู่ไกลๆวะ งานตน งานหลวงงานหลา อยากจะมาอยู่ไกลๆพระขีณาสพ อยากจะมานั่งใกล้ๆอยากจะมานั่งสนทนาก็เกรงใจท่าน ให้ท่านไปรับแขกคนอื่น ที่มาไกลๆเราอยู่ไกลๆไม่เป็นไรดอกเสียสละ ดูน่ะ อย่าขอสิทธิพิเศษจนเกินไป สงสารพระแก่ๆบ้างไม่ได้หรือ ใช่แต่พระแก่ๆนะไม่สงสารเนี่ยเจ้าของยังไม่เคยแก่ว่ะ ใช่ใช่ให้ตายเลยไงวะ ตายแล้วก็มาร้องไห้ แล้วตอนที่มีอยู่ทำไมไม่ทนุถนอมนะ เคยถามว่าท่านเมื่อยไหมนะ เคยถามว่าท่านเหนื่อยไหมนะ แล้วกูถามไปก็ไม่เคยตอบหรอกนั่งเงียบหมดน่ะ จี้ก็ไปที่หัวใจก็ทำท่าเงียบ องค์อื่นเขาไม่กล้าพูดหรอกนะ องค์นี้ไม่ได้ไม่ได้บิณฑบาตอยู่แถวนี้ดอกว่า พูดแล้วก็กลับดอก ไปกินข้าวอยู่นครนายกนะ จะเกลียดก็เชิญนะจะชังก็แล้วแต่นะ ไม่ได้ห้ามดอก เชิญวิจัยวิจารณ์ได้ตามสบายนะ วิจารณ์ถูกก็โอเคนะ ดีถ้าวิจารณ์ไม่ถูกก็รับเอา มาดูพระอรหันต์อันดับที่ที่หกเนี่ย พระสุขวิปัสสกะเนี่ย ปฏิบัติลำบากสุทุกขาปฏิปทานะ วิปัสสกะหมายถึงว่าเป็นองค์ที่มีปัญญา พิจารณาลึกซึ้งทำขันธ์ห้าให้ยับแหลกละเอียดจนไม่เหลือตัวตน ส่วนสมถะท่านเอาไว้รองรับเฉยๆ พระสุวิปัสสกะท่านจะมีสมถะไว้รองรับ ปัญญาอันแหลมกล้าเหมือนพระมหาสารีบุตร พระอรหันต์ที่เจ็ดเนี่ยพระ สมถยานิกเนี่ยองค์นี้ทุกขาปฏิปทาเลยองค์นี้นะองค์แรกนั่นสุขาปฏิปทาบรรลุด้วยปัญญา องค์นี้เนี่ยปฏิบัติยากรู้ยากลำบาก เลือดตาเลือดกายเลือดใจแทบแห้ง จะตายก็หลายรอบ จึงได้ชื่อว่าทุกขาปฏิปทาเอาสมถะเอาความอดทนเอาขันติเอาความอดทนเอาชีวิตเอาเลือดเอาเนื้อ จึงเป็นพระที่มีความเข้มแข็งและอดทนคือพระที่เจริญสมถะ นำหน้า เอาความแกร่งเอาความอดทนเอาความเพียรเอาชีวิตแลก ตายก็ยอม แต่มันหายากแค่ไหนโยม กลัวจะได้เป็น กลัวจะได้ให้โยมกราบ มาดูพระอรหันต์อันดับที่แปดพระโพธิลาภีเนี่ย เป็นพระอรหันต์ที่บรรลุหลังพระพุทธเจ้าแล้วมันก็ยากก็ไปอีกพระพุทธเจ้าไม่อยู่แล้ว ปัญหามันจึงเกิดเยอะแยะมากมาย เพราะพระอรหันต์เกิดขึ้นน้อย ผู้บำเพ็ญจริงๆก็มีน้อย พระอรหันต์อันดับที่เก้าพระมหาสาวก คือเป็นพระที่พระพุทธองค์ทรง ประกาศคือร้อยแปดองค์จะมีเอตทัคคะเนี่ยไม่เหมือนกันจักองค์ไม่ว่าจะเป็นพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะพระมหากัสสปะก็ดี พระอุบาลีก็ดี แต่ละองค์พระศิวลีก็ดี จะบรรลุคนละอย่างละอย่างจะไม่เหมือนกันเลยพระอรหันต์ร้อยรูปก็ไม่เหมือนกันจักรูป มาดูพระอรหันต์ อันดับสุดท้าย คือเป็นพระอรหันต์ ที่บรรลุ พร้อม ที่พระองค์ยังมีพระชนอยู่ตอนนี้มันหมดไปแล้วพระองค์ปรินิพพานไปแล้ว จึงบอกให้โยมทุกคนนั่งตรงนี้เราอยู่ใกล้พระขีณาสพ สติธรรมพิธาสี่ครบถ้วนสมบูรณ์ทั้งบูและหุ่นน่ะ ถ้าหมดพระเดชพระคุณไปแล้วเราจะไปพึ่งใคร พวกอาจารย์จะพึ่งได้แค่ไหนว่าตัวก็รอจอยลอยเนี่ย สติปัญญาก็เท่าหางอึ่ง จะมาเกาะมันก็จะไปไหวมันจะไปจมน้ำไปด้วยกันวะ แต่ตัวใครตัวมันไปก่อนแล้วตอนนี้น่ะ ไอ้ตอนแรกมีที่พึ่งมีครูบาอาจารย์ ไม่นึกถึงตอนไม่มีบ้างอ่ะ ให้ท่านได้พักธาตุขันธ์บ้างไม่ได้หรือ ขันธ์ห้าเป็นของไม่เที่ยงเป็นของทรุดโทรมเป็นของเสื่อมสลายถ้าใช่มากๆมันจะอยู่ยังไง พระอรหันต์ก็เหนื่อยเป็นนะเฮ้ย พระอรหันต์ก็ปวดขาเป็นว่ะ ปวดหัวป่วยไม่สบายเข้าโรงพยาบาลเป็นเหมือนกันนะ ก็ไม่เพียงแค่ทั้งจิตเท่านั้นสังขารมันก็เป็นเหมือนพวกเราทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้นะต้องเจ็บต้องป่วย ต้องดูแลขันธ์ห้ามันลำบากแค่ไหนโยม พูดไปแล้วก็จะหาว่าพูดอะไรองค์นี้วะ พูดมั่งไม่อยากพูดมานานแล้ววะ ไม่ได้เทศน์สักทีบนนี้นะครั้งนี้แต่เป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายเว้ย นั่นแหละจึงบอกไว้วันนี้เราจึงบอกว่าโยมทุกคนนั่งตรงนี้พร้อมแล้ว อยู่กับพระขีณาสพแล้วจะไปหาตรงไหนหยุดตรงนี้ไม่ได้หรือ ช่วยกันรักษาช่วยกันทนุถนอม ในสิ่งที่มีอยู่ไม่ดีกว่าใช่ไหม ไม่ต้องไปแสวงหาตรงไหนมันไกลอีกแค่นี้ เราก็มีวาสนา ที่ได้พบ ได้เห็นได้ฟังจากท่าน มันเป็นบุญวาสนาของเราทุกคนแล้ว แม้แต่ตัวอาจารย์เอง ถ้าไม่ได้ท่าน คงไม่รู้จะเป็นหาเป็นเหวที่ไหนไม่รู้ คงไม่ได้เป็นพระดอกไม่รู้เป็นอะไรไปแล้ว คงไม่ได้มานั่งพูดสาระประโยชน์ให้โยมฟังดอกคงจะเป็นคนไร้สาระไปแล้ว ท่านซับท่านโขกท่านขูดท่านเขี่ยวท่านเข็นท่านบอกเลยว่า จะไม่ทำกับพวกเธอทนุอย่างทนุถนอมท่านพูดเสมอว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นผู้นำหลวงพ่อ นำตัวเองนี่จะไม่รอดจะไปนำใครนะ ตอนนี้รู้แล้ว ว่าการนำนี่มันเหนื่อยจริงๆ การเป็นบูกี้การเป็นหัวลากมันเหนื่อย เหนื่อยก็หยุดไม่ได้ท้อไม่ได้ ก็ต้องทำให้ได้เสี้ยวท่านจักครึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ยังดี เพราะท่านเป็นแบบอย่างที่ดีให้เรา แค่นี้เราก็ภูมิใจในการที่ได้เป็นศิษย์ของท่าน ถึงจะได้ทำได้มากได้น้อยก็เต็มทำด้วยหัวใจเพื่อตอบแทนคุณคือกตัญญู พระคุณของท่านมันตอบแทนชาตินี้มันก็ไม่หมดดอก จึงกล่าวกับโยมไว้แต่เพียงเท่านี้สุดท้าย ห้องการสาธยาย พระขีณาสพทั้งสิบประการนั้นก็ขอบุญบารมีของพระพุทธเจ้าก็ดีพระธรรมก็ดีพระสงฆ์ก็ดีพระอริยสงฆ์ก็ดีจงมาเป็นเดชเดชะเป็นภาวะปัจจัย แก่คณะสัตยาทุกโยมทุกคนให้สมมุ่งมาปรารถนาเข้าถึงพระขีณาสพทั้งสิบประการนั้นโดยทุนากันทุกท่านทุกคนเถิด